สวัสดีครับ คลิปนี้ก่อนจะพูดถึง Superblast 2 รองเท้า Super Daily Trainer จาก ASICS ผมก็จะขอเท้าความถึง Superblast 1 รุ่นแรกก่อนนะครับว่ามันให้ feel อะไรยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ Superblast 1 แล้วเดี๋ยวจะข้ามไปที่ Superblast 2 นะครับจะสรุปให้ฟังว่าเอาไปวิ่งมาแล้วได้ feel ยังไงนะครับ Superblast 1 เนี่ยเป็น Super Daily Trainer ยอดนิยมเป็นรองเท้าที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนนะครับแต่ว่าใช้โฟม top ก็คือใช้โฟม FlyteFoam Turbo นะครับในขณะนั้นเป็น FlyteFoam Turbo ที่มี High Stack สูงเกิน 40มิลลิเมตรนะครับเกินกฎของ World Athletics นะครับคือถ้าเอาไปแข่งขันเนี่ยไม่สามารถรองรับผลการแข่งขันได้อย่างเป็นทางการนะครับผมรองเท้ามันมีมิติที่ว่าดูใหญ่มั่นคงมากๆเลย สวมใส่สบายน้ำหนักเบานะครับอย่างคู่นี้ Superblast 1 ไซส์ 10 US 28เซนติเมตรเนี่ยมันมีน้ำหนักอยู่แค่ 255 กรัม คือถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับพวก Daily Trainer หรือว่าพวก Max Cushion เนี่ยมันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณราวๆนะครับประมาณ 280 ถึง 300 กรัม หรือบางทีอาจจะมากกว่านั้นนะครับคู่นี้ 10 US 28เซนติเมตรมีน้ำหนักแค่ 255 กรัมเท่านั้นเองนะครับประสิทธิภาพของมันถือว่าใช้งานได้ครอบคลุมใช้เดินได้นะครับใส่เข้าฟิตเนสยกน้ำหนักอะไรพวกนี้ได้ใส่วิ่งช้าวิ่งยาว วิ่ง tempo เบาๆนะครับเรื่องวิ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ครอบคลุมเลยยกเว้นแข่งนะครับผมว่าถ้าเอาไปแข่งเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับก็ถือว่าเป็นคู่เดียวอ่ะคือถ้าใครคิดว่าเป็นรองเท้าจบมันก็จบนะ มันเป็นรองเท้าที่ใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับ character ของมันเนี่ยมันกลมกล่อมนะโฟมของมันเนี่ย โฟมหนาก็จริงแต่ว่ามันมี character ที่โปร่งเบาฟูมันกึ่งๆแน่นนุ่มนะครับใช้งานง่ายเข้าถึงง่ายโฟมไม่ได้ยุบยวบแบบรองเท้า Daily Trainer ทั่วไปหรือพวก Max Cushion นะครับมันยุบยวบไม่มากนะมันมีน้ำหนักที่เบากว่าพวก Daily Trainer พวก Max Cushion อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สำหรับคนที่เคยใช้ Superblast 1เนี่ยก็พอที่จะ get แล้วใช่ไหมว่า feel เป็นยังไงสำหรับ Superblast 2เนี่ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยคือ Superblast 2เนี่ยถ้าเอาไปวิ่ง test แบบไม่รู้ ว่าเป็น Superblast 2นะแบบ เหมือนไม่รู้ว่าเป็นรองเท้าอะไรเนี่ยคือ feel มันอาจจะให้ใกล้เคียงกับ Superblast 1นะครับคือ อาจจะหรือ ไม่มีอะไรแตกต่างถ้าเราแยกไม่ได้นะคือเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับคล้ายๆกัน มันอาจจะมีบางส่วนบาง อย่างที่มันรู้สึกมันไม่ใช่ Superblast 1นะเอาเป็นว่า Superblast 2เนี่ยพอผมเอามาสลับวิ่งกับ Superblast 1แล้วก็ ใส่สลับข้างกันนะครับมันก็จะเห็น feel ที่มันแตกต่างกันนะครับ จะสรุปให้ฟังว่าแตกต่างกันยังไงนะครับจาก Superblast 1ไป2นะครับก็คือ feel วิ่งเอาจริงๆมันก็คล้ายๆเดิมนะ Superblast 2เนี่ยหนักกว่าเดิมประมาณ 8-9 กรัม คือ 2 คู่นี้ 10 US 28เซนติเมตร คู่นี้รุ่นแรกหนัก 255 กรัม ส่วนคู่นี้ 10 US เหมือนกัน 28 เซนติเมตรมันมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 263ถึง264 กรัมนะครับ ก็คือมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น 8-9 กรัมนะครับ มันมีโฟมที่แน่นขึ้น โดยประมาณนะครับ จาก feel การวิ่งเนี่ย จากที่รู้สึกจากที่สัมผัสเนี่ยประมาณสัก 10-15% โฟมมีระยะยุบยืดน้อยกว่ารุ่นแรกนะครับ ความรู้สึกมันคือรู้สึกว่า รีบยุบรีบยืดไม่ได้เด้งส่งแรงนะครับ ก็คือมีแรงส่งพอประมาณ Superblast 1เนี่ยยุบยืดนานกว่ากลมกล่อมกว่า แช่เท้าได้นานกว่า รู้สึกวิ่งสบายกว่า แต่ถ้าวิ่งเร็วเนี่ย Superblast 2วิ่งดีกว่า Superblast 1นะครับ แต่ถ้าไม่เร็วผมมองว่า วิ่งช้าๆ วิ่งเร็วกลางๆ เช่น pace 5ขึ้นไปจนถึงวิ่งช้า ผมมองว่า Superblast 1มันวิ่งกลมกล่อมกว่า มันใช้งานได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ Superblast 1มันมีน้ำหนักที่เบากว่าประมาณสัก 8-9 กรัมนะครับ มีระยะยุบยืดที่เหมาะสม ส่วน Superblast 2เนี่ยมันมี feel ยุบยืดที่ไม่เยอะรีบยุบรีบยืดเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไหร่นะครับ โฟมของ Superblast 1เนี่ยเป็นโฟม FlyteFoam Turbo ด้านบนเป็น FlyteFoam Turbo นะครับ ส่วนด้านล่างเป็น FlyteFoam Blast Plus นะครับ ส่วน Superblast 2เนี่ยเขาใช้โฟมบนเป็น FlyteFoam Turbo Plus ส่วนด้านล่างก็ยังเป็น FlyteFoam Blast Plus เหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่ามันมี character ที่มันแน่นขึ้นหนักขึ้นนะครับใน Superblast 2 เมื่อเทียบกับ Superblast 1นะครับ แผ่น insole ของ Superblast 1เนี่ยมันหนากว่ามันหนาแล้วก็มันนุ่มกว่า นะครับ วัสดุอันนี้รุ่น 1 อันนี้รุ่น 2 นะครับ รุ่นแรก พื้นผิวด้านหน้าเนี่ยมัน คล้ายๆกับผ้านะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นฟองน้ำฟองน้ำหนานุ่ม ส่วนของรุ่น 2 ด้านบนคล้ายๆกับ ผ้ากำมะหยี่ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นโฟมนะครับ อันนี้ รุ่นแรกนุ่มกว่าหนากว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว feel ของ insole แล้วก็โฟมที่เขาจูนมาปรับแต่งมาในรุ่นหนึ่งเนี่ย มันทั้ง insole ทั้งโฟมทำให้เรารู้สึกว่ามันนุ่มกว่ามันกลมกล่อมลงตัวกว่านะสำหรับผมรู้สึกว่ามันวิ่งใช้งานง่ายกว่าใน pace ที่ตั้งแต่ pace กลางๆ pace 5ขึ้นไปจนถึง pace ช้า ผมรู้สึกว่า Superblast 1ใช้งานง่ายกว่า Superblast 2 Superblast 2เนี่ยมันวิ่งเร็วดีกว่า แต่ว่า pace ช้าถามว่าวิ่งได้ไหมก็พอวิ่งได้ แต่รู้สึกว่า Superblast 1มันแช่เท้าอะไรมันให้ความที่รู้สึกว่าสุขนิยมดีกว่า Superblast 2นะครับส่วนมิติของ Superblast 1แล้วก็ Superblast 2เนี่ยหน้ากว้างมันมีหน้ากว้างที่พอๆกันเท่ากันนะครับ Superblast 1เนี่ยผ้า upper มีหลังคาที่มันเตี้ยกว่า Superblast 2นะครับเดี๋ยวจะให้ดูหลังคา บริเวณด้านหน้าของ Superblast 1มันประมาณนี้นะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ส่วนของ Superblast 2เนี่ยมันยกขึ้นมาสูงกว่า เพราะฉะนั้นการสวมใส่ของ Superblast 2บริเวณนิ้วเท้านะครับด้านบนมันสบายกว่า Superblast 1เนี่ยมันให้ feel แบบกระชับกระชับนะครับแต่ว่าหน้ากว้างอะไรเงี้ยเท่ากัน นะครับ ผ้า upper ของทั้ง2รุ่นเป็นผ้าชั้นเดียวนะครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงรุ่น1มันมีการ ทอเนื้อผ้าที่มันหนาแน่นกว่านะครับ ประมาณนี้ส่วนรุ่น2เนี่ยมันเป็นคล้ายๆผ้า knit ผ้าทอ แต่ว่ามันไม่ได้ยืดตัวเยอะนะครับแล้วก็บริเวณหลังเท้าบริเวณ ด้านบนของหลังเท้านะครับเขาทำเป็น ร่องตาข่ายไว้ระบายอากาศ เรื่องของการระบายอากาศเนี่ยบริเวณด้านหน้า ด้านบนตรงนี้นะครับของ Superblast 2มันพัฒนาขึ้นของรุ่นหนึ่งจริงๆก็ไม่ได้แย่นะก็ถือว่าดีก็ถือว่าโอเค แต่ว่าเขาทำได้ดีขึ้นในรุ่น2นะครับ ส่วนลิ้นรองเท้าก็ยังคงเป็นลิ้นแบบ gusset tongue นะครับทั้ง 2 รุ่นเลยเป็น gusset tongue ก็คือมีการเชื่อมต่อลิ้นเข้ากับโครงรองเท้าด้านในทั้ง 2 ด้านนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหม มีการเชื่อมโครงรองเท้า เข้ากับลิ้นนะครับ หรือว่าลิ้นเข้ากับโครงรองเท้า ทั้ง 2 ด้านนะครับ ทั้ง 2 รุ่นก็มีลิ้นลักษณะเดียวกันก็คือเป็นแบบ gusset tongue นะครับ การสวมใส่ก็ปกติไม่มีปัญหาอะไรก็ให้ความกระชับบริเวณกลางเท้านะครับ โครงรองเท้าด้านหลังก็เหมือนรองเท้า daily ทั่วไปทั้ง 2 รุ่น นะครับ มีความหนานุ่มสบาย นะครับ แล้วก็มีหูดึงมาให้ ทั้ง 2 รุ่น มีนวมบุหนานุ่มดีนะครับ ใส่สบายนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันออกจะ เป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อย upper ด้านหน้า แล้วก็บริเวณส่วน โครงรองเท้าด้านหลังเนี่ยมันจะออกแนว Max Cushion หรือ Daily Trainer นะครับ คือให้ความนุ่มสบายนะครับ ส่วนพื้นด้านล่างเนี่ยครับ ให้ดูรุ่นแรกเนี่ยมันมีการออกแบบมีรูขนาดใหญ่ นะครับ และทีนี้พวกหินอะไรเข้าไปอุดเข้าไปตำนะครับทำให้โฟมเกิดการเสียหายได้ พอรุ่น 2 มาเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเขาเอาพวกรูอะไรพวกนั้นออกไปแล้วนะครับ ส่วน pattern ของยางเอาโซก็อย่างที่เห็นนะครับ เรื่องของการยึดเกาะเนี่ยถือว่า ดีมากนะความทนทานก็น่าจะดี ที่ว่าน่าจะดีก็คือรุ่นหนึ่งมันทนดีนะครับ รุ่น 2 ก็ไม่น่ามีอะไรที่ว่า drop ลงนะครับ เรื่องคุณภาพอะไรคิดว่าก็น่าจะทนทานดีนะครับ ส่วนความสบายในการสวมใส่เนี่ยถ้าบริเวณหน้าเท้านะผมมองว่ารุ่นหนึ่งมันให้ feel ที่กระชับนะครับ รุ่น 2 ให้ feel ที่สบายกว่า บริเวณหลังเท้าข้อเท้า ส้นเท้าอะไรพวกนี้ผมว่าพอๆกันนะครับ ส่วนปัญหาบาดกัดเสียดสีไม่มีทั้งคู่นะครับ ใส่สบายทั้งคู่ การระบายอากาศ ผมให้ Superblast 2นะครับมีผ้า upper ที่มันโปร่งกว่า ผมว่ามันระบายอากาศดีกว่า Superblast 1นะครับระดับหนึ่งนะครับ ส่วนการระบายอากาศจากพื้นด้านในนะครับ Superblast 2ทำได้ดีกว่า เพราะว่า Superblast 1เนี่ย ไอแผ่น insole เขาเป็นแบบ ฟองน้ำแบบหนาๆแล้ว insole ลักษณะเนี่ยมันจะ ข้อดีของมันก็คือมันนุ่มมันสบาย แต่ว่ามันมีข้อด้อยคือมันอมความร้อนมันเก็บความร้อนนะครับ คือโดยรวมเนี่ยเรื่องของการระบายอากาศเนี่ย Superblast 1มันก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่าใน Superblast 2เนี่ยเขาพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาให้มันดีขึ้นนะครับความมั่นคง ความทนทานการยึดเกาะ ผมคิดว่าทั้งสองคู่ ดีทั้งสองคู่เลย ไม่มีอะไรที่ว่า ต่ำกว่าเกณฑ์ไปจากรุ่นแรกนะครับ รุ่น 2 ก็ดีพอๆกับรุ่นแรกนะครับ ส่วน drop ของทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเขาใช้ drop เดียวกันก็คือ drop 8มิลลิเมตรนะครับของ Superblast 1เนี่ยด้านหน้า 37.5 ส้น 45.5 Superblast 2 745 รองเท้าทั้ง 2 คู่ไซส์ 10 US 28 เซนติเมตร Superblast 1 หนัก 255 กรัม Superblast 2 หนักประมาณ 263 กรัม ก็คือ Superblast 2 เนี่ยมีน้ำหนักมากกว่า Superblast 1 โดยประมาณ 8 กรัมนะครับ ส่วนราคาตอนนี้ราคา Superblast 2 เนี่ยราคาป้าย 7,700 บาท นะครับ แล้วก็รองเท้ามันขาดตลาดช่วงนี้นะครับ ถ้าเป็นรองเท้า pre เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาท อาจจะบวกลบนิดๆหน่อยๆสัก 100 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรองเท้าในช็อปผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณ เกือบๆราคาป้ายหรือไม่ก็ราคาป้ายหรือไม่ก็ลด 10%อะไรเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 ปลายๆนะครับ ส่วน Superblast 1 ตอนนี้ ถ้าตาม outlet อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 4,500 บาทไม่เกินนั้นนะครับ ก็คือ ถามว่าต้องมีไหม Superblast 2 ถ้าถามส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างเท่าไหร่ก็คือข้ามได้ข้ามนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะลองเนี่ยไม่ว่ากันนะครับ อยากลอง feel ของรุ่นใหม่ว่าเป็นยังไง แต่ส่วนตัวผมลองแล้วรู้สึกเฉยๆรู้สึกไม่ได้มีอะไรที่ว่าต้องข้ามไปซื้อนะครับ ถ้าให้เลือกผมก็เลือก Superblast 1เพราะว่ามันถูกกว่า save ตังค์ไปประมาณ 2,000 ตอนนี้ราคารองเท้ามันถูกลงนะครับ ถูกกว่าประมาณ 2,000 เบากว่านะครับ เบากว่านุ่มกว่าวิ่งง่ายวิ่งสบายกว่า อย่างผมเนี่ยวิ่งไม่เร็วอยู่แล้ว แล้วก็ คิดว่า Superblast 1มันตอบโจทย์กว่านะครับ แล้วก็ คือถ้า Superblast 2เนี่ยถ้า มันแน่นขึ้นใช่ไหมมันแน่นขึ้นมันต้องวิ่งเร็วขึ้นมันถึงจะตอบสนองดี ผมไม่ได้วิ่งเร็วอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าSuperblast 1ก็คงเพียงพอนะครับ อันนี้เป็น feel ส่วนตัวของผมนะครับ คือคิดว่าถ้าใครวิ่ง อย่างวิ่งเร็วสัก pace 5ต้นๆเป็นหลักอะไรเงี้ยเร็วกว่า 530 อะไรเงี้ยผมมองว่า Superblast 2มันน่าจะดีกว่า แต่ว่าคุณก็ต้อง แบกน้ำหนักขึ้นไปอีก 8 กรัม มันอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าในมุมของผมคือ Superblast 1มันหนักแค่ 255 กรัม แล้วก็อย่างพวกรองเท้า Daily Trainer ที่ผมใช้เนี่ยในไซส์ 10 US เนี่ยมันหนัก 280 กรัมนะครับ ก็คือ Superblast 2มันกระเถิบเข้ามากระเถิบเข้ามา น้ำหนักนะครับ มันเข้าใกล้ รองเท้า Daily Trainer แล้วก็ทีเนี้ยผมมองว่า gap ของมันเนี่ยพอมันน้ำหนักมันกระเถิบเข้ามา ผมรู้สึกว่า มันสู้ Superblast 1ไม่ได้นะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่อันนี้เป็นมุมมองของผมนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า ในมุมมองของคนที่ไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับ คิดว่า Superblast 1มันเหมาะอยู่แล้ว แล้วก็ราคาถูกกว่าเบากว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันลงตัวกว่า เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องไป Superblast 2นะครับ แต่ก็แล้วแต่อันนี้เป็นมุมมองนะครับ เป็นมุมมองเป็นคอมเมนต์ของผมนะครับ ก็ลองเก็บเอาไปคิดดูนะครับ ลองดูช่องอื่นก่อนอาจจะรีวิวอะไรไม่เหมือนกันนะครับ ก็ แล้วแต่ใครนะครับ <laughs> แล้วแต่คนนั้นไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอส่งท้ายสักนิดหลังจากคลิปเนี้ยผมมีรองเท้า สต็อกอยู่จำนวนหนึ่งเลย เดี๋ยวจะพยายามรีบทำให้เสร็จก่อนสิ้นปีนะครับ จะรีวิวให้เสร็จก่อนสิ้นปี คาดว่า มีอยู่สักประมาณ ราวๆ 20 คู่น่าจะได้นะครับ ตอนนี้เดือน ตุลาคมวันนี้วันที่ 22 นะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก 2 เดือนกับอีกประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ กับรองเท้าจำนวน 20 คู่ เดี๋ยวจะพยายาม ทำรีวิวให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ปลายปีคิดว่าน่าจะมี best top 5 top 10 อะไรประมาณเนี้ยว่าผมชอบรองเท้าคู่ไหนนะครับ เดี๋ยวมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ